จิตละเอียดขึ้น
ยืนยันที่จะแก้ปัญหาเรื่องพระราชบัญญัติรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ภายหลังที่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว
เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ก็จะเกิดนิพพิทาญาณ คือความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าคือร่างกาย
คณะรัฐมนตรียังไม่ได้กำหนดประชุม
เบื่อหน่ายร่างกายเราเองด้วยเบื่อหน่ายร่างกายคนอื่นด้วยทั้งนี้เพราะอะไร
ไว้ในวันอังคารที่จะถึงนี้ เนื่องจากอยู่ในช่วงที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปต่างประเทศ
เพราะร่างกายเลี้ยงไม่เชื่อง
ตัวแทนนักศึกษาได้ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ความหิวเกิดขึ้น
เรียกร้องให้พิจารณาเรื่องค่าโดยสารรถประจำทาง
เรานำอาหารมาให้กินกินแล้วมันก็หิวใหม่กินใหม่อีกไม่ช้าก็หิวใหม่อีกที่บอกเลี้ยงไม่รู้จักจบที่ประการแรกไม่น่าเบื่อ
ของกสมก โดยขอลดราคาลงมาเท่าเดิม ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ลาออกจากพรรครัฐบาลอย่างเป็นทางการ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
ประการที่สองเราบำรุงร่างกายให้ดีที่สุดเท่าที่จะพึงดีได้
วันนี้เป็นวันแรกในการทำงานของคณะรัฐมนตรี
ทุกอย่างที่ทั้งแพทย์
หลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณ
หรือใครก็ตามแนะนำมา
และที่กระทรวงมหาดไทยวันนี้
ว่าควรปฏิบัติอย่างนั้นควรปฏิบัติอย่างนี้ร่างกายจะมีความสุขร่างกายจะไม่มีโรค
พลเอกชวลิตยงใจยุทธ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางมาถึงกระทรวงมหาดไทยเมื่อเวลาประมาณ
แต่ทำทุกอย่างตามที่เขาแนะนำมาร่างกายก็ยังมีโรค
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยก่อนหน้านี้ทีมงานของพลเอกชวลิต
ทุกคนก็มีโรคเหมือนกันหมด
ได้ทยอยเดินทางมาตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนนี้เราร่างกายถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นเขาจริงมันต้องไม่มีโรคเพราะเราไม่ต้องการให้เป็น
ได้แก่นายธวัชบุรณเชียงใหม่ เลขานุการรัฐมนตรี นายแก้วบัวสุวรรณร้อยตรีบรรยงวัฒนพงศ์
ต่อมาพูดถึงความตาย
และนายคำนวณชโลปถัมภ์เป็นต้น
ทุกคนไม่มีใครอยากตาย
ต่อมาเมื่อเวลา เก้านาฬิกานายมนเทียนค้ำชู
แต่ถ้าว่า ทั้งๆที่เราไม่อยากตายความตายก็เข้ามาถึงเรา
นายกสมาคมพนักงานรัฐวิสาหกิจ การไฟฟ้านครหลวง
ก็รวมความว่าร่างกายมีสภาพน่าเบื่ออย่างหนึ่ง
พร้อมด้วยพนักงานประมาณสิบคน ได้เดินทางมามอบกระเช้าดอกไม้
นี่อย่างหนึ่งเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของเราร่างกายของอื่นเราไม่เคยเห็น
แสดงความยินดีต่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธ หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไม่ทราบนักก็มีอะไรบ้าง
ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของเราข้างในร่างกายใส่ผิวหนังเข้าไป
พนักงานรัฐวิสาหกิจ ได้ฝากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มันลอกหนังจะเจอเนื้อ
ดูแลปัญหาแรงงานเป็นพิเศษ เนื่องจากปัญหาแรงงานเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ
คนทุกคนถ้าลอกหนังส่วนใดส่วนหนึ่งหนังลอกไปก็จะเกิดสภาพน่าเกลียด
และระหว่างการสนทนาพลเอกชวลิตกล่าวว่า
ตรงนั้นเลิกความสวยไม่สวยแล้ว
ปัญหาเรื่องพระราชบัญญัติรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นั้น
หนังลอกเสร็จแล้วไม่สวยหมดสวยอันหนึ่ง
จะดูแลแก้ไขให้ ภายหลังรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว
แต่การที่สองถ้าลอกเนื้อออกไปข้างในจะเจอตับไตไส้ปอด
โดยจะมีการพิจารณาร่วมกับทุกฝ่าย
อุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง
โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน แต่อาจต้องใช้เวลาบ้างเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ทั้งหมดในร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความสกปรก
สำหรับการแบ่งงานระหว่างรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาติฐานสูตรในกายานุปัสสนามหาติปัฏฐาน
เพื่อสั่งการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ เพื่อจะได้เร่งบริหารราชการต่อไป
ว่าร่างกายของคนและสัตว์ มีสภาพเหมือนกับถุงแพร
ทั้งนี้การแบ่งงานเป็นการเฉลี่ยความรับผิดชอบไม่ให้หนักที่รัฐมนตรีคนหนึ่งคนใด
ผ้าถุงนั้นทำด้วยผ้าแพร
และไม่มีปัญหาเรื่องการต่อรองในการแบ่งงาน
เป็นผ้าไหม แต่ว่าข้างในใส่ของโสโครกเอาไว้
ทุกคนมีความสบายใจ ส่วนตนเองคงดูแลกรมการปกครอง
เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก
กรมตำรวจ และผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
ถ้ายังไม่เปิดปากถุงเพียงใดเราก็คิดว่าถุงนี้สวย
สำหรับกรุงเทพมหานครนั้น ตามกฎหมาย
ถ้าเปิดปากถุงออกมาแล้วเมื่อไรจะมีความรู้สึกรังเกียจสิ่งที่อยู่ในถุงนั้น
รัฐมนตรีว่าการเป็นผู้ดูแล แต่ก็สามารถมอบงานบางเรื่องให้รัฐมนตรีช่วยว่าการได้
ก็รวมความว่าสำหรับอารมณ์ของพระอนาคามี
พันเอกธีรวุฒิสุนทรสิมะ
จะมีความเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งปกติและไม่ปกติ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เลขาธิการพรรคพลังธรรมตอบข้อถามของผู้สื่อข่าว
คือปกติมันหิวทุกวันทั้งวัน
ที่ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้
เช้ากินแล้วเพลก็หิว
เกี่ยวกับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่จะถึงนี้ว่า
กลางวันหิวกินแล้วกินอิ่มแล้วตอนเย็นก็หิว
คงจะยังไม่ได้ประชุมคณะรัฐมนตรี
ดีไม่ดีกลางคืนหิวต่ออีก
เพราะนายกรัฐมนตรีไปราชการต่างประเทศ
มันหิวไม่จบมันกินไม่จบเลี้ยงเท่าไรก็ไม่อิ่มนี่น่าเบื่อ
รวมทั้งยังไม่ได้กำหนดการประชุมคณะรัฐมนตรีไว้ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ประการที่สองบำรุงขนาดไหนก็ตามก็มีการทรุดโทรม
ตอบข้อถามเกี่ยวกับการเสนอให้รัฐมนตรีแสดงบัญชีทรัพย์สินอย่างเปิดเผย
ทั้งทั้งที่เราไม่ต้องการให้ทรุดโทรมมันก็จะทรุดโทรมตามสภาพของมันเพราะมันไม่ใช่เรา
หรือโปร่งใสว่า เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือหารือกันในพรรค
มันไม่ยอมเชื่อเรา
ส่วนจะดำเนินการได้หรือไม่นั้น
ประการที่สามการป่วยไข้ไม่สบายไม่มีใครต้องการ
จะต้องหารือร่วมกันก่อน รวมทั้งต้องพิจารณาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับ
แต่ว่าร่างกายมันจะป่วยของมันเราก็ห้ามไม่ได้
สำนักงานปปป ที่เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องนี้
แม้แต่หมอเองก็ป่วยเหมือนกัน
ว่าจะสามารถดำเนินการได้มากน้อยเพียงใด
ต่อไปความแก่ที่เข้ามาถึง
หากจะต้องปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบอะไรหรือไม่ด้วย
ไม่มีใครอยากแก่แต่ทุกคนก็ต้องแก่
ดังนั้นเรื่องนี้คงจะต้องหารือกันก่อน
เมื่อการเวลาเข้ามาถึง
ที่รัฐสภาเมื่อเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมันเราก็ห้ามไม่ได้
ได้มีตัวแทนนักศึกษาและประชาชนมายื่นหนังสือต่อพลเอกวินัยสมพงษ์
ในที่สุดมันก็ต้องตาย จากนั้นพระอนาคามี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
บุคคลที่มีกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามีจึงเกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่าย
ซึ่งอยู่ในระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาญัตติด่วน
ถ้าอารมณ์จิตมีความรู้สึกว่าเบื่อร่างกาย
เกี่ยวกับการคัดค้านพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเมล์นั้น
เบื่อร่างกายของเราเองด้วยเบื่อร่างกายคนอื่นด้วย
ตัวแทนนักศึกษาได้มายื่นหนังสือเพื่อคัดค้านการขึ้นราคาค่าโดยสารรถเมล์โดยกล่าวว่า
เบื่อวัตถุธาตุต่างๆด้วยทั้งหมด ในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เห็นว่ามีอะไรดีเป็นของน่าเบื่อทั้งหมด
ในเรื่องนี้ได้ดำเนินการมาแต่ต้นแล้ว แต่ทางองค์การขนส่งมวลชน
อย่างนี้เป็นอารมณ์ของอนาคามี
ก็ได้ขึ้นราคาค่าโดยสารแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นต้นมา
นี่ตัดตัวแรกตัวเดียวนะ ต่อไปถ้าเข้าถึงอารมณ์พระอรหันต์
โดยทางรัฐบาลก็ไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องนี้
อารมณ์พระอรหันต์จะมี
ดังนั้นสำหรับเรื่องนี้จึงขอให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพิจารณาลดค่าโดยสารลง
สังขารุเปกขาญาณรองรับ คำว่าสังขารุเปกขาญาณเป็นการวางเฉยในร่างกาย
ภายในราคาเดิม รวมทั้งไม่ให้ตัดระยะการเดินรถให้สั้นลงอีกด้วย
หรือการวางเฉยในขันธ์ห้า
และควรมีการตรวจสอบการทุจริต
พระอรหันต์ยอมรับทุกอย่าง
ขององค์การขนส่งมวลชน และให้ปลดนายอโนไทยอุเทนสิทธิ์
ร่างกายมันหิวก็ยอมรับว่าร่างกายมันหิวเป็นของธรรมดา
ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชน
ไม่เบื่อมันพระอนาคามี
เนื่องจากขาดประสิทธิภาพในการบริหารงาน
มีอารมณ์เฉย
ส่วนด้านค่าโดยสารที่ประชาชนต้องจ่ายเพิ่มไปนั้น
มันหิวก็ให้มันกินเข้าไป
ไม่สามารถเรียกเก็บคืนได้
กินอิ่มแล้วมันหิวใหม่ก็ให้มันกินไปใหม่
ดังนั้นในส่วนนี้จึงขอให้ชดใช้แทน
ถ้าไม่เลี้ยงมันเราก็มีทุกข์เพราะเราอาศัยมัน
ในรูปของการให้บริการ ขึ้นรถเมล์ฟรีเป็นเวลาสิบวัน
ถ้าร่างกายมันจะป่วยมันก็ต้องป่วย
นอกจากนี้แล้วทางตัวแทนนักศึกษายังได้กล่าวต่อไปว่า
ทุกขเวทนามีมันก็ต้องปวดโน่นเจ็บนี่เป็นของธรรมดายอมรับถึงต้องถือว่าตามความเป็นจริงต้องเป็นอย่างนี้
หากรัฐบาลยังไม่ดำเนินการในเรื่องนี้ ก็จะใช้มาตรการเช่น อดข้าวบริเวณหน้ากระทรวงคมนาคมเป็นต้น
ธรรมดาของร่างกายต้องเป็นอย่างนี้
ซึ่งภายหลังที่ตัวแทนนักศึกษา
ก็ว่าจิตวางเฉย
ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่มายื่นหนังสือในครั้งนี้แล้ว
คำว่าวางเฉยไม่หมายความว่าจะไม่เจ็บนะ
พันเอกวินัยสมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เจ็บบ้างเจ็บด้วยปวดด้วยเหมือนกันกับคนธรรมดา
ได้ลงมารับหนังสือด้วยตนเอง
ความหิวความหายเกิดขึ้นเหมือนกันกับคนธรรมดาแต่ก็วางเฉยได้
โดยได้กล่าวว่า จะรับไว้พิจารณาว่า จะดำเนินการอย่างไร
คือไม่กลุ้มใจเพราะความหิวความหายความเจ็บปวดปวดป่วยไข้ไม่สบาย
ส่วนจะเร่งรัดหรือไม่นั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ นายพรแขวัฒนะ
ในเมื่อความแก่เข้ามาถึงก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มีขันสังขารุเปกขาญาณคือคือว่ามีเขา
เลขาธิการพรรคกิจสังคมให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ว่า
มีขันติในขันธ์ห้า
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเป็นเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขจะต้องดูแลอยู่แล้ว
เรียกเบกขาในขันธ์ห้า ในเมื่อร่างกายเป็นอย่างแก่ก็ถือว่าธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้
สำหรับเรื่องโรคเอดส์นั้น เจ้าหน้าที่ของกระทรวงได้ดำเนินการทุกขั้นตอนอยู่แล้ว
มันจะไม่แก่อย่างเดียวมันก็ต้องป่วยด้วยนั่นแล้วก็ในสุดมันก็ต้องตาย
โดยพยายามโฆษณาประชาชนได้เห็นภัยของโรคเอดส์ว่าเป็นโรคที่ป้องกันได้
ในอารมณ์ของพระอรหันต์
แต่คนที่เป็นโรคนี้แล้ว
เห็นร่างกายเป็นของธรรมดาไปหมด
จะยังไม่สามารถรักษาให้หายได้
แล้วก็เฉยไม่กลุ้ม
เพราะฉะนั้น
มันป่วยก็ไม่กลุ้ม
จะต้องแยกแยะเป็นความเข้าใจให้ถูกต้อง
มันหิวถ้าไม่มีอะไรจะกินก็ไม่กลุ้มมีกินก็กินไม่มีกินก็แล้วไป
ซึ่งหลายคนจะเข้าใจอยู่ว่า อย่าเข้าใกล้คนเป็นโรคเอดส์ เพราะจะติดต่อกันได้ทันที ซึ่งเป็นผลทำให้สังคมเกิดปัญหามากขึ้น
กรวมความกำลังใจของท่านสม่ำเสมอกัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
เมื่อเมื่อความตายเข้ามาถึงก็ไม่หนักใจ
การที่รัฐบาลนี้ไม่เน้นนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์โดยเฉพาะ
เพราะทราบอยู่แล้วว่าร่างกายของทุกคนจะต้องตาย เมื่อความตายพระอรหันต์
ในรัฐบาลชุดนี้
ถ้าหากว่าท่านจะตายนะท่านจะดีใจมาก
ยังไม่ได้มีการพูดกันถึงอย่างจริงจังนั้น เพราะเกรงว่า
เพราะว่าพระอรหันต์ทุกองค์ไม่มีใครต้องการอยู่ในโลกนี้
จะไปทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยว และที่จริงแล้วเราต้องรวมกัน
ไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนที่ต้องการต่ออายุ
รองรับ ว่าโรคเอดส์เป็นโรคที่เราสามารถควบคุมได้
พระอรหันต์ต้องการอย่างเดียวเข้าถึงนิพพานเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
นั่นเป็นอารมณ์พระอรหันต์ แต่ไม่